ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ เพื่อพัฒนาการศึกษาเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา นางสาวปภัสราโพอ่อง รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานครสวรรค์ ประวัติส่วนตัว นางสาวปภัสราโพอ่อง เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ หนึ่งห้าแปดทับหนึ่ง หมู่ สิบสี่ ตำบลดอนคา อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ ประวัติการศึกษา มัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาสถิติประยุกต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประกาศนียบัตรวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ปริญญาโท ครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ ประวัติการรับราชการ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านคลองใหญ่ สพป.สระแก้ว เขตหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครู โรงเรียนราชทิพรสพิทยาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครู โรงเรียนพนมรอกวิทยา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครู โรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม และปัจจุบัน รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม รูปแบบแนวคิดในการพัฒนาสถานศึกษา โดยใช้ School More Activate Model ซึ่งเป็นกระบวนการการพัฒนาคนไทยให้เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์ ทั้งทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมที่มีวัฒนธรรมหลากหลายได้อย่างมีความสุข ความมุ่งหมายดังกล่าว เป็นโจทย์และเป็นสิ่งที่น่าท้าทายสำหรับผู้บริหารการศึกษาทุกคน ซึ่งสถานศึกษามีความสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนการศึกษาให้บรรลุความมุ่งหมายดังกล่าวได้ คือมีแรงบันดาลใจ มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาสถานศึกษา รับผิดชอบให้เป็นองค์การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับที่สูงขึ้น และมีมาตรฐาน และพร้อมก้าวสู่ระดับสากลต่อไป จึงใช้เทคนิค SWOT Analysis เทคนิค บี เอส ซี วงจรบริหารงานคุณภาพ พี ดี ซี เอ วิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยใช้วงจร พี เอ โอ อาร์ มาวิเคราะห์ สังเคราะห์ และพัฒนาเป็นรูปแบบการพัฒนาสถานศึกษา School More Activate Model บทบาทและหน้าที่ในตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ กลุ่มบริหารวิชาการ ร่วมจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน พัฒนานักเรียนด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการ มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม และเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน นิเทศ กำกับ ติดตาม เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ของโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม ส่งเสริมให้มีการทดสอบ จัดให้มีการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมสนับสนุนในการสร้างความตระหนัก และให้ความรู้แก่ครู ด้านกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและเขียนภาษาไทย ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครูมีการจัดทำสื่อหรือนวัตกรรม ที่ส่งเสริมทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ทั้งในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และบูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น กลุ่มบริหารงบประมาณและสินทรัพย์ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และการลงทุนเพื่อการศึกษา ร่วมวางแผนดำเนินการตามแผน การใช้จ่ายงบประมาณให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทำรายการทางการเงิน พัสดุ ให้เป็นไปตามระเบียบ สามารถตรวจสอบได้ ติดตามตรวจสอบการเงินพัสดุเป็นระยะ มีการบริหารจัดงานงบประมาณที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา ดำเนินการจัดหาทุนการศึกษา ระดมทรัพยากร ทั้งภายในองค์กรและภาคีเครือข่าย เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา กลุ่มบริหารงานบุคคล มีการบริหารจัดการ บริหารงานบุคคลที่มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา วางแผนอัตรากำลังและกำหนดตำแหน่ง เพื่อเสนอความเห็นชอบต่อคณะกรรมการสถานศึกษา การดำเนินกิจกรรม เพื่อส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ด้วยการจัดอบรมในโครงการต่างๆ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานภาระงาน การจัดแผนการบริหารงานบุคคล จัดทำมาตรฐานภาระงานสำหรับบุคลากรในสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำมาตรฐานภาระงานและข้อตกลงต่างๆ พร้อมกับแจ้งภาระงาน มาตรฐานคุณภาพงาน มาตรฐานวิชาชีพ จรรยาบรรณวิชาชีพ และเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงาน ให้แก่ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทราบ เป็นลายลักษณ์อักษร การประเมินประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน และการเลื่อนขั้นเงินเดือนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การจัดสวัสดิการให้แก่บุคลากรในสถานศึกษาในโอกาสต่างๆ กลุ่มบริหารทั่วไป มีการบริหารงานธุรการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา จัดระบบปฏิบัติงานด้านธุรการ ควบคุมการออกหนังสือภายใน บันทึกข้อความ ประเมินผลและปรับปรุงงานธุรการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ หรือมีหนังสือทางราชการเข้ามายังหน่วยงานอย่างเร่งด่วน โดยถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เพื่อประโยชน์ต่อทางราชการ สำรวจซ่อมแซม ปรับปรุงอาคารสถานที่ และปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามและปลอดภัยตลอดเวลา การมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน สถานศึกษาได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองและชุมชน ในการพัฒนาสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนตามศักยภาพ กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน การวางแผนงานกิจการนักเรียน มีการรวบรวมข้อมูลที่มีระบบการรับฟังเสียงนักเรียน และจัดทำระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับงานกิจการนักเรียน หนึ่ง การวางแผนงานกิจการนักเรียน การรวบรวมข้อมูลมีระบบการรับฟังเสียงนักเรียน และจัดทำระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับงานกิจการนักเรียน การทำแผนงานกิจการนักเรียน สอง การบริหารงานกิจการนักเรียน การกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ และกำหนดพันธกิจงานกิจการนักเรียน การประสานงานกิจการนักเรียนกับเครือข่ายภายนอกโรงเรียน การส่งเสริมงานกิจการนักเรียน สาม การส่งเสริมพัฒนาให้นักเรียนมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาความประพฤติและระเบียบวินัย การจัดระเบียบส่งเสริมพัฒนาด้านคุณธรรม จริยธรรม การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาด้านความรับผิดชอบต่อสังคม การจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ การยกย่องให้กำลังใจแก่นักเรียนผู้ประพฤติดี สี่ การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การส่งเสริมทักษะชีวิตและคุ้มครองนักเรียน การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหา การส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพนักเรียน การส่งต่อนักเรียน ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หนึ่ง ประชุมชี้แจงนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการที่โรงเรียนสามารถปฏิบัติได้ จัดทำคำสั่งมอบหมายภาระหน้าที่รับผิดชอบ สอง ดำเนินโครงการที่ตอบสนองต่อนโยบาย และปฏิบัติตามข้อตกลงในตำแหน่ง เช่น การวางแผนการทำงานและกระบวนการในการบริหารงานทั้งห้ากลุ่มงาน แบบมีส่วนร่วม วางแผนการทำงานด้วยกระบวนการทำงาน พี ดี ซี เอ การขับเคลื่อนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน การขับเคลื่อนโครงการตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ได้แก่ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนมาตรฐานสากล เป็นต้น ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหาร มีการประชุมวางแผนการทำงาน ชี้แจงงานในการดำเนินงานกิจกรรมในแต่ละครั้ง แต่ละงาน กระบวนการทำงาน แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ กระจายอำนาจให้กับบุคลากร จัดบริหารงานในหน้าที่ให้ตรงกับโครงสร้างของโรงเรียน ประชุมร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และคณะครูโรงเรียนท่าตะโกพิทยาคม เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนตามแผนที่วางไว้ ผลงานที่เป็นแบบอย่างที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ดังนี้ หนึ่ง ด้านสถานศึกษา สอง ด้านครูผู้สอน สาม ด้านผู้เรียน